สินค้าจัดส่งรวดเร็ว การแพ็คสินค้ามาอย่างดี การบริการของร้านค้าดีเยี่ยม สินค้าตรงปก คุณภาพคุ้มเกินราคา ขอแนะนำร้านนี้นะคะ สั่งซื้อเป็นรอบที่สองแล้ว และขอขอบคุณคุณณัฐพลจากบริษัทแฟลต
โดนน้ำร้อนลวกเมื่อเช้า
화이팅!